น้องเจ้าวิธีกับท่านน้องกิติกาตัวท้ายน้องยาเลย คนเราเริ่มต้นกันไหมน้องเออ น้องไปอยู่ในวัดป่าปล้อง อุทิศชีวิตให้กับสังคมในอย่างดีว่า พี่แก้วก็รู้อยู่แล้วว่าพ่อของน้องอะครับพี่เข้าใจกับพี่รู้ ไปน้องยังไม่ใช่เกินไป พี่ทองอะให้ทองอยู่หันแล้วไปได้แล้วคืนนี้อุ้ยสงสัยบักทองมันขี้แตกบอกไม่ต้องตกใจนึกแล้วว่ากลิ่นนี้ไม่ใช่ของคอยมันคนละรุ่นกันป่ะ ยังรุ่นกันนี่ อ๋อบอกว่าขอบใจหรือในปีใจ อ๋อยังมีใจเกินจากกัน อ๋อไม่ว่าเป็นบุญแต่ปบสันสว่าง ที่เราเริ่มต่างไหม ตามซ่องโยตาจากป่าไพรแล้วมุงซาไหลพระโยคีตโน อสาวิตรีเธอปลอดภัย อ่อนน้องเจ้าปลอดภัย สาวิตรีได้เข้าสู่ในสำนักของพระอาจารย์ในวันนั้น แต่เริ่มต้นใหม่ใช่คนเราเวลามีปัญหาไปฆ่าตัวตายมันได้อะไร ต่อสู้ด้วยสติปัญญาสามารถ คนที่สร้างกุศลธรรมะย่อมคุ้มครอง ที่กระท่อมของยายมี ตั้งแต่วาสนาจากบ้านไป สามชีวิตก็รอคอยด้วยความห่วงใย อ่าครับจะถึงกระท่อมผมแล้วอ๋อถึงเชิญครับเชิญนะ วาสนาขึ้นมาบนกระท่อม เขาตกตะลึงที่เห็นใบหน้าของแม่ฟกช้ำ มีบาดแผลพร้อมด้วยชบาไพรเมียรัก อ่ะแม่ อ๋อวาสนา กลับมาแล้ววะลูกผมกลับมาแล้วครับ พี่วาสนามันเกิดอะไรขึ้นล่ะแม่ ใบหน้าของแม่มีบาดแผลเต็มไปหมด ให้เดี๋ยวเล่าให้ฟังลูกเออ ตอนนี้ลูกวาสนากลับมา มารดาแสนดีใจ รู้ว่าลูกวาสนากลับมามารดาแสนดีใจ มันเกิดไปเสียหาย ลูกบ่าวขึ้นไปหลัง แม่งามเท่าไรขอร้องสักเท่าไร แต่มันมีกวังเสียใจจังกอดแล้วร้อง อ๋อน้องสุจอ ได้เหลืองแล้วลูกเออวาสนาเออพี่วาสนา มันเป็นเวรเป็นกรรมแล้วนะพี่นะ ทำไมอะแม่เดี๋ยวจะบาไพรลุกขึ้นก่อน ไอ้ไรเทเวนปันนี้จะบาไพรลุกขึ้นก่อนน้องค่ะถ้าเจ้าหน้าที่มาด้วย แม่ลุกขึ้นก่อนนี่จ๊ะ กูแรงเต่าใดอาเต่าใดมันไม่กวางโลกเออ เกิดอะไรขึ้นกันเหรอ ผมไม่ทราบครับ แม่ลุกขึ้นก่อนสิ ดีแล้วแล้วโลกเออมึงมากูจุดเตียนแจงมันแล้ว แม่ลุกขึ้นก่อนเลยครับแม่ทำใจดีๆไว้นะแม่นะ แม่ลุกขึ้นก่อนเลยแม่ แต่เทอุ้งก้าวมาตึ้งกอดรองนะจ๊ะ แม่ลุกขึ้นก่อนเลยครับทำไมเกิดอะไรขึ้นเหรอแม่ กูจัดเวรในไรเวรปันนี้เดี๋ยวครับแม่เดี๋ยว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 ถ้าเจ้าหน้าที่ก็ต้องการจะมาพบแม่ กูจำหน้าไม่ได้ลุงนุ้ย ลุงนุ้ยครับ ว่าเพื่อเด่น กลงนกลุงนุ้ยมันเอาไปด้วย ใคร ผู้ร้ายอ่ะ บีบคอนกตายเลย ปะ ยังบอกไหมว่ากล้องลุงนุ้ยผมบอกแล้วว่านกลุงนุ้ย แต่มันว่าเพื่อมันบอกมันไม่เกรงใจไอ้หมาหนูนุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรกันนะ ไอ้เจ๊กับปลามา เฮ้ยน้อยกินปลาอ่อนนี่อ๋อ แม่ครับท่านเจ้าหน้าที่ก็ต้องการจะคุยกับแม่ครับนี่คือแม่มีแม่ของผมครับที่เล่าให้ฟัง เออฉันขอเวลาสักหน่อยนะวาสนาครับผม ยาย จาน เออในวาสนาก็บอกว่าวาสนานี่ไม่ได้เป็นลูกที่แท้จริงของยายใช่ไหมอ๋อไม่ครับ นำ ป้าหมาอย่างนี้ แล้วตอนที่นายวาสนาเขา ถูกน้ำพัดพามาถึงยายนั่น อายุเท่าไหร่แล้วตอนนั้นเก้าสามเดือนลูก แล้วเขาอยู่บนเบาะสีแดงจานแล้วเบาะนั้นไปไหนแล้ว ปลวกกินเสียแล้ว แล้วที่คอของ วาสนานั้นมีเหรียญมีสร้อยอะไรไหม มีครับ เหรียญนั้นนะยาย ราคามันสิบล้านบาท สิบล้านนะยาย แม่ครับถ้าได้สิ่งนี้มานะเราจะได้มีความสุขเสียที ยายไปนำให้ฉันดูสิเพื่อเป็นของจริงและจะได้เงินสิบล้านไปเอามาท่า สิบล้านซานลิบโด แม่มเจอกังกิงเงินตะกี้กูตัวนี้กูไม่เอาแล้วนี่ซอยชิบกับไก่เราก็ดีใจวะ ทุกที่ใจไร แม่ไปนำให้เขาดูดิแม่ ไอ้ไรเต็มเวรปนีจะบ้าเออมึงแหละตลกชูนแล้ว กับคนแก่อยากควักปึ๊ดนี่ กูแต่แรกควักทางมายาสิบบาทจะป่าวายท้ายชาติปรุงชาวชุน ซอยเรียบควักเลย วายท้ายชาติแหละแต่หลังโยแล้วไปทริปโจรหลักทุกคืนคอยกู้เนี่ย หลักปรุงชาวฝ่ายควักลาวควักลาวที่บาทจะเออจะวายกูมีไปไหนฝ่ายท้ายชาติกูหลักลาวสิบวันรอยหนึ่งกูควัก พอกูไปเบิกอย่างจุดสิบบาทเท่านั้นแหละ เตี้ยงกัน จูนปอนกันนั้นสิบบาทนั้นก่อยหลักปอแล้วนั้นกูหลักไม่ทัน จูนไปไหนแล้วเล่า ให้ไล่เทวเวรปันดีลูกเออมันหายจริงๆเหรอแม่ ทำไมอะยาย นี่อันนี้เตจ้าหน้าปอกหน้าจำมีจะบาปใส่หน้าเป็นแผลอยู่ แต่คืนว่านี้ว่าหน้าเออ มันมาก่อตู้ว่าเปื่อนมึงใช่ค่ะ พอเข้ามาในบ้านนะมันนี่มาก็เจอห้าร้อยกูไม่กล้ามันนี่ไอ้พันหนึ่ง พอไอ้พันหนึ่งกูไม่กล้ามันปลักกู มันไปหยิบเอาเสียแล้วฮะ เหรียญเราถูกแย่งชิงไปแล้วอะแม่ไปแล้วแล้วลูกเออ ยาย ท่านครับผมเสียใจจริงผมไม่รู้ว่าเหตุการณ์อย่างนี้ ผมไม่เคยสร้างกรรมทำเข็นใครอะแม่ใครอะ กูจำไม่ได้มันเอาปืนจี้กูแต่ว่ามันเอาจี้ปลาตายตั้งบอกปลายปลาพุ่งมันต้องไม่บายนี่โจร <laughs> จี้ปลาตายตั้งเขา ต้องได้แต่ได้เตะไอ้คนนั้นแหละเอากรงนกลุงนุ้ยอะ อ๋อมันเอากรงกันเนอะใช่ครับมันบอกไอ้หมาหนูนุ้ยได้ตาย มันมาจากไหน ได้ดังดักการดังลำได้ยินดู วาสนาอย่าอารมณ์ร้อน ยังไงยังไงฉันก็มาเจอที่บ้านเธอแต่ท่านไม่ได้เห็นเหรียญแล้วครับไม่เป็นไร ขอให้ฉันได้บันทึกภาพของเธอไว้ เออคุณทั้งสองช่วยเป็นพยานด้วยว่าฉันมาแต่ไม่ได้เจอเหรียญนะขอถ่ายภาพไว้ก่อน เดี๋ยวนะครับยังไม่ทันยิ้มอ่ะไม่ต้องแล้ว เออ วาสนารับเงินนี้ไว้สักห้าพันบาท ผมรับไม่ได้หรอกครับฉันให้เธอเป็นเงินตรวจตัวของฉันนะ ผมไม่รับหรอกครับ ท่านอย่ากรุณานะครับไม่ใช่ผมจะจองหองท่านเสียเวลาเพราะผมแล้ว ท่านอย่าฝึกให้ผมเป็นขอทานนะครับผมเป็นพ่อของคนเป็นสามีของคน ผมต้องเลี้ยงดูลูกเมียผมได้ จิตใจ เข้มแข็งมันองค์ราชาไม่มีผิดเออคุณหนูนุ้ยช่วยรับเงินห้าพันนี้เอาไว้เถอะอย่าเอาครับโอ้ดีใจประเสริฐด้วยหน่อย ฉันให้เนี่ยช่วยดูแลวาสนาและลูกเขาด้วยเขาเดือดร้อนเรื่องเงินอย่าเอาทำไมอ่ะแค่ในได้หมื่นนะครับโอ้ฉันก็ไม่มี ไม่เอาก็ไม่เป็นไรนะฉันไปก่อน เอาก็ได้ไม่ต้อง มันมากันกี่คนนะแม่สามหรอสามคนวิวาสนา มันตบแม่ ฉันเข้าไปยกมือไหว้ขอร้องว่าอย่าทำมันถีบฉันด้วยอ่ะ ทำไมมันเลวถึงขนาดนี้พ่อครับผมยกขวานจะฟันหัวผมยกไม่ไหวอ่ะผมตกลงไปข้างล่างย่าก็โดนถีบแม่ก็โดนตีผมยุ่ยหมามันกัดหมามันไม่กัดนะอุบาทนี่มาหยัดแม่นะย้อน เวลากินตีปลอกไม่ใจชวนเคย หัวข้าได้บ้านกูจุกไอ้ก็หัวก็ไปจนกูตายปอน จัดเปรตเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายปลอดคนนะเหลาแล้ว เออเมียใหญ่อย่างไรเราเลี้ยงเองไอ้พ่ออื่นกูก็ยังอ่อนแล้ว แม่ครับ ผมเสียใจที่ผมไม่สามารถที่จะปกป้องใบหน้าแม่จะบาปไป พี่เสียใจเพราะพี่ทำแต่งาน คุณจะตามไปให้รู้ ไปเลยพ่อผมไปด้วยเด้ลูกเออวาดหน้า อย่าเลยลูกเออพี่วาสนาพี่ไปทำงานมีเงินมาบ้างไหมเงินเราก็กินมันเทศลอดตังเนี่ย พี่อย่าไปไม่ได้นะคะจะบาปไรสิ่งนี้มันเป็นสมบัติสุดท้ายของพี่ วาสนาจะยอมมันไม่ได้หรอก เออลูกเออนิ้วในรายมึงเอานิ้วอันลูกนะอย่าไอ้พิษกูก็เกลียดตบกูเจ็บกูแต่งตามเซอนกับยน เล่นไม่แต่งให้ตึงกลัวพิษมันนี่ตบเอาแล้วเลยเออ ยนไม่ใช่ได้กูอันนี้จริงๆแล้วไอ้อย่างยนนี้เปลืออมยนเลยแต่นี้นี่เดินดูดม่อนปลัดกว่าป้ามันแต่งหลูลังถ้าไม่ตื่นตาย ควัน ลูกเด่นอยู่กับแม่นะลูกพ่อจะติดตามผู้ร้ายไป ไปเลยพ่อสู้ไม่ได้ผมช่วยเองมึงแหละแต่เตงโลกเพื่อนโลกกูไม่พุด แม่มกูไปตัดยางแตนใจกูใจไปรอบแตนไม่ชอบไปตึงเงินรังรอบอ๋อแล้วแตนล่ะ อ๋อแล้วข้ามากอดลูกหน่อยกลอยใจพอไปแน่ นี่อยู่กับแม่อย่าร้องไห้ น้ำในปลายพอต้องลานี่น้ำตาไหล กอดลูกหน่อยยืนมอง เหล่านี้สามีพี่ต้องไป จะบ้าไปภาวนางี้พาคุ้มครอง หลัดตุงมุงอากับผู้ไร จำไม่ได้ตุกตนในมนมอง โซกาน้ำตาไหลใจไม่ปองแล้วข้ามฟังคลองสืบความตามจอรา อ่อนน้องตามจอรา เป็นทรัพย์สมบัติชิ้นเดียวที่เขามีอยู่ ถามบ้านไหนเรือนใดใครรู้ใครจะฆ่าพูดปัจจุบันนี้ต่างคนต่างก็เอาตัวรอดกันไว้ก่อน วาสนาไม่ลดละความพยายามติดตามสืบข่าวไปทุกขณะณที่บ้านของท่านเศรษฐีกเชน นายทองปอนเมื่อได้ในสิ่งปรารถนาก็กลับมาหาบิดาพ่อหวัดดีไว้ หายหัวไปไหนตั้งหลายวันพ่อครับผมนำความร่ำรวยมาแล้วพ่อ มึงละโม้ทุกวัน ลงได้ก็ขอเงินใช้อีกจริงพ่อเรื่องจริง พ่อไม่ว่าตะมานประมาณสามนาที แล้วต้องเงินมีตั้งสิบล้าน ลูกทำงานประมาณสามนาทีเงินมีถึงสิบล้านความสำราญอยู่ไกลคงไม่หายไปไหน พ่อครับ พ่อเชื่อแต่วันนี้ความร่ำรวยเกิดขึ้นแล้ว ร่ำรวยอะไร อันกรงนกก็ได้ไป กรงนกไอ้นู่นนุยไม้มึงเอามัน อยู่อยู่คนนู้นนู่น แล้วมึงเอามากั้งไอ้ไร คือกั้งลูกแมวอ้าว คือเกลียนนี่คือขึ้นนอนบนพุ่งติดเครื่องโกรกแรโกรกแร ไอ้นุ้ยไม้ได้เหลืองนะไปทำอะไรกันมาพ่อครับเหรียญประจำวงรัฐทายาทเล็กนิดเดียวพ่อเห็นไหมสิบล้าน ใครบอกเอง หน่วยงานราชการก็ประกาศซื้อพ่อเหรียญนี้นะมันห้อยคอยวาสนาลูกของยายมีแต่มันไม่ได้เป็นลูกกันที่แท้จริง ถ้าใครมาถามซื้อนะพ่อต้องบอกว่าทองปอนไม่ใช่ลูกของพ่อ <laughs> แล้วมึงเป็นลูกใคร ลูกที่ถูกกระแสน้ำพัดพามาแค่นั้นนะพ่อแล้วสิบล้านแน่นอน ใครมาเคาะประตูรั้วนาว่าปลอนปุ๊บนาย มาปั๊บปิกนิก ท่านเจ้าของบ้าน ขออนุญาตนะครับไปดูที่ใครไปแลกที่เพชร ไอ้กากากปากเพลงเต็มมันแล้วนะวะ อ๋อเหล่านี้พอได้รับอนุญาตหรือสามารถ ทำไมว่าได้มาพบอ่ะได้เตะแล้ว เราเข้ามาพบเจ้าของบ้านท่านเศรษฐี ด้วยมีความประสงค์ที่มาจากตานีทำหน้าที่สืบความออกสอบตามมา สวัสดีครับ มีอะไรฮะ อยากจะขอสนทนาหารือสักหน่อย อยู่ก่อนนู้น อะไรนะอยู่อยู่ก็ก่อนนู้น ผมว่าไม่ทิพผมพูดแก้วทิพได้เรื่องแล้วนะ อะไรอ่ะก็กล้องนอกอยู่ๆก่อนนู้น เออคนมันสติไม่ดีฮะ ฉันเอามาเลี้ยงไว้ ไปนั่ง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 ไป อะไรอยู่คนกันหนุนก็กล้องนอก มานั่งนี่ มึงมึงตีบกูกูไม่ใช่ตีบตีนี่แล้วปักปอกเขาฮะ นั่นหัวนายฮะ ก็จับเอานั่น ดึงตันจับไอ้ยะ น่าสงสารกันนะแกไม่ค่อยสบายเออสติไม่ดี แล้วท่านมีอะไรจะช่วยเหลืออะไรหรือเปล่าเนี่ยเออท่านคือเศรษฐีกระเชนผู้กว้างขวางในตำบลบ้านนาลมใช่ไหม <laughs> ก็ไม่ได้กว้างขวางอะไรหรอกท่านเฮ้ยเพียงแต่ว่าสร้างบุญสร้างกุศลทุกคนมันรู้จัก เออเมื่อยี่สิบปีก่อนท่านจำได้มาเกิดกระแสน้ำท่วมใหญ่ อ๋อใช่ใช่ใช่คนล้มหายตายจากกันเยอะ แล้วก็บอกว่าตอนนั้นเนี่ยการพลัดลูกพลัดพ่อพลัดแม่มีเด็กผู้หญิงผู้ชายถูกกระแสน้ำพัดพาท่านพอจะจำได้ไหมมีบ้างไหมว่าเด็กผู้ชายเพศชายนอนอยู่บนเบาะสีแดง ได้ถูกกระแสน้ำนำพามาเนี่ยโอ้มันเยอะ ไอ้ใช่ โยคนนุ่น เนี่ยอย่างลูกชายของ ข้าพเจ้านี่คนนี้ก็ถูกกระแสน้ำพัดพามาเช่นกัน ฉันไม่มีลูกผู้ชายก็เลยเก็บมาเลี้ยงเป็นบุตรบุญธรรม ให้ชื่อว่าทองปอนเหมือนได้ทองมาเป็นปอนปอน อายุสักเท่าไหร่ท่านประมาณสักสามเดือนเห็นจะได้นอนอยู่บนเบาะสีแดง เบาะสีแดงนั่นแหละเดี๋ยวเราไปปล้นมาเดียว ตึงละตึงมันตีตูละตึงเราอีกาอยู่นี่ ไอ้บุตรแก้วไอ้บุตรแก้วจัดเด็กกันไอ้ยะ อะไรอ่ะผมไม่ปล้นกันมา ผมผมตื้อๆปืน ปืนไหนอ่ะ ลูกมันลั่นแล้ว ขอโทษนะคนมันไม่สติไม่ดีเออน่าสงสารกันนะเนี่ยสงสารเดี๋ยวเดียวตู้กั้งแล้วไอ้ยะ เออแล้วเดี๋ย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 วขอโทษนะแล้วเด็กคนนี้มีไอ้พวกเหรียญพวกอะไรมีห้อยคอติดคอมาบ้างไหม มีใช่ไหมลูก หนูจำไม่ได้แล้วฮะพ่อให้หนูเก็บไว้เหรียญหนึ่งอ๋อเหมือนผู้ เหมือนผู้หญิงเลยนะ <laughs> ฉันเลี้ยงลูกเหมือนผู้หญิงอะ อันนั้นแหละหัวก็ไม่พึ่งจักมาเห็นมันไหม ผู้ยิ่งผู้ยิ่งเวลาพึ่งแฟนดอกดู ไปเอามาให้ท่านดูหน่อยดิลูก ขอเวลาเดี๋ยวฮะ เนี่ยมีอยู่เหรียญเดียวเนี้ย โอ้โหใช่แล้วองค์ราชาวัชรพลนี่มันของจริงจริงแล้วแหละว่ามันชวนฟังไปปลัน เออท่านเศรษฐีก็เชิญสิ่งนี้มีความจำเป็นต่อหน่วยงานราชการ ฉันจะมอบเงินเป็นรางวัลไว้สักสิบล้านก่อน